สวัสดีครับ ผมมูมูหมูแดงคุงในช่วงมูมูชวนดูซีรีส์วายเปิดตัวสุดว้าว เก้า ซีรีส์วายใหม่ ของค่าย GMMTV เรียกได้ว่าสร้างเสียงฮือฮาอีกครั้งสำหรับ GMMTV ในงาน GMMTV สองพันยี่สิบสาม Diversity Youth ที่เปิดตัวซีรีส์ใหม่ทั้งหมดเกือบ ยี่สิบ กว่าซีรีส์และหนึ่งในนั้นก็มี เก้า ซีรีส์วายใหม่ที่เปิดตัวในปีนี้ด้วย โปรเจกต์ใหม่นี้เป็นโปรเจกต์ที่ที่เปิดโลกสร้างสีสัน พร้อมเสิร์ฟซีรีส์วายให้แฟนๆ ได้ชมกันตลอดปี สองพันยี่สิบสาม ทั้งซีรีส์ชายหญิง ชายชายและหญิงหญิง บอกเลยว่าปีนี้อัดแน่นมากกว่าทุกปี มาดูกันว่าทั้ง เก้า ซีรีส์วายนั้นมีเรื่องอะไรบ้าง เดี๋ยวมูมูจะมาเล่าให้ฟังครับ เรื่องที่หนึ่งเลยนะครับ เรื่องชอกระเทยคู่กัน The Boss and the Baby ชอกระเทยคู่กัน A Boss and a Baby ที่นำแสดงโดยฟอสจิรัชพงศ์และบรุกกสิเดชที่หวนกลับมาเจอกันอีกครั้งหลังเคยประกบคู่กันมาแล้วในซีรีส์ใครคืออองชองเต แต่ครั้งนี้ทั้งคู่จะมาพาแฟนๆ ออกนอกรั้วมหาวิทยาลัย มาเป็นความรักระหว่างบอสกับเด็กฝึกงานกันบ้างนำแสดงโดยฟอสจิรัชพงศ์ศรีแสง บลุกกสิเดชปลูกผล ฟลุกภูสิทธิ์ดิษฐพิสิทธิ์ และโอม ทิภากรทิตฐาน เรื่องที่สองนะครับ Last Twilight ภาพนายไม่เคยลืม Last Twilight ภาพนายไม่เคยลืม เพราะเคมีเคใจของจิมมี่จิตรพล และซีทวินันท์จากซีรีส์ Vice Versa รักสลับโลกดีมาก เลยทำให้คู่จิ้นคู่นี้ต้องกลับมาเจอกันอีกสักรอบในซีรีส์เรื่องใหม่ แถมพล็อตเรื่องยังน่าสนใจอีกด้วย เป็นเรื่องราวของหนุ่มที่กำลังจะตาบอดในอีก หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน และต้องการคนมาดูแล เชื่อว่าเราจะได้เห็นการพัฒนาบทบาทของสองหนุ่มเพิ่มขึ้นแน่นอน นำแสดงโดยจิมมี่ จิตรพล โพธิวิหก ซีทวินันท์อนุกูล ประเสริฐ มาร์คภาคิน คุณาอนุวิทย์ และน้ำตาลทิพนารี วีระวัฒนโนดม เรื่องที่สามนะครับ วาระซ่อนเร้น The HiddenAgenda วาระซ่อนเร้น HiddenAgenda ได้สองหนุ่มจุงอาเชนและดังณัฐชัย ที่แจ้งเกิดจากซีรีส์แล้วแต่ดาว Star in My Mind มาแสดงนำเรื่องนี้ แน่นอนว่าหวนกลับมาเรียกความฟินจากแฟนๆ อีกครั้ง มันต้องไม่ธรรมดา เพราะให้อีกฝ่ายช่วยติวการจีบหญิงกันไปกันมา แต่ก็เกิดเป็นความรักของคู่นี้ซะงั้นนำแสดงโดยจุงอาเชนไอเดน ดังณัฐชัยบุญประเสริฐ อูธนบุญเกียรตินิรันดร์ บูมธนาธรจันวรการ เจมี่จุธาพิษอินจันทร์ ป๊อตสุภกรศรีโพทอง กายศิวกร เลิศชูโชติ อาร์มวีรยุทธ์จันสุข หลุย ธนวิน ธีระโพสุกา และเอเจชัยพลจุธามาศ เรื่องที่สี่นะครับ หัวใจในสายลม DangerousRomance หัวใจในสายลม DangerousRomance ที่ได้เคมีคู่ใหม่อย่างเพิร์ธธนพล กับชิมอนวชิรวิทย์มาเจอกัน จากคนที่ไม่เคยถูกกันในรั้วนักเรียน จะก่อเกิดเป็นความรักได้อย่างไร ต้องรอดูนำแสดงโดย เพิร์ธธนพลสุขุมพัฒนสาร และชิมอนวชิรวิทย์เรืองวิวัน เรื่องที่ห้านะครับ Cooking Crush อาหารเป็นยังไงบ้างครับหมอ Cooking Crush อาหารเป็นอย่างไรครับหมอ เชื่อว่าเหล่ากองทัพเบบีของออฟจุมพลและกันอรรถพันธ์พอเห็นตัวอย่างน่าจะกรี๊ดกันสุดเสียง เพราะคู่นี้มีซีรีส์ด้วยกันอีกแล้ว ที่คราวนี้ความรักของสองคนจะมีอาหารเป็นสื่อกลางให้ได้ใกล้ชิด นำแสดงโดยนีโอไตรนิ่มทวัฒน์ออฟจุมพล อดุลกิตติพร กันอรรถพันธ์ภูลสวัสดิ์ มาร์คภาคิน คุณาอนุวิทย์ และนีโอไตรนิ่มทวัฒน์ เรื่องที่หกนะครับ Only Friends เพื่อนต้องห้าม Only Friends เพื่อนต้องห้าม เป็นเรื่องความสัมพันธ์ในกลุ่มเพื่อนที่มีความซับซ้อน และแต่ละคนก็มีภูมิหลังครอบครัว หรือชีวิตที่ดราม่ามาผสม นำแสดงโดยเฟิร์สคณพันธ์ปุยตระกูล เข้าตังธนวัฒน์รัตนกิจไพศาล ฟอสจิรัชพงศ์ศรีแสง บลุกกสิเดชปลูกผล โอไตร นิ่มทวัฒน์มาร์คภาคิน คุณาอนุวิทย์ เรื่องที่เจ็ดนะครับ Cherry Magic สามสิบยังซิง Cherry Magic สามสิบยังซิง ตำนานกล่าวไว้ว่าหากอายุ สามสิบ แล้วยังซิงอยู่จะมีพลังวิเศษ แต่ใครจะไปคาดคิดแล้วว่ามันจะเกิดขึ้นจริง ซีรีส์เรื่องนี้นำมาจากมังงะชื่อดังของประเทศญี่ปุ่น โดยในเวอร์ชันไทยได้เตตะวันและนิวทิติภูมิมาเป็นนักแสดงนำ ดีใจกับเขาด้วย ที่สองหนุ่มได้มีซีรีส์ร่วมกันอีกครั้งในรอบ สาม ปี นำแสดงโดยเตตะวัน วิหกครัตน์นิวทิติภูมิ เตชะอภัยคุณ สิงหฤทธิ์ชีวการุณ แจนพลอยชมพูสุภทรัพย์ จูเนียร์ปณชัยศรีอริยะรุ่งเรืองและมาร์คจิรัตนินไตรรัตนยนต์ เรื่องที่แปดนะครับ OurSkyy สอง OurSkyy สอง ที่จะนำความฟินความจิ้นของซีรีส์สุดปังที่จบไปแล้วกลับมาอีกครั้ง รวมทั้งซีรีส์ในปี สองพันยี่สิบสาม ที่น่าสนใจ โดยจะนำเสนอตอนพิเศษของแต่ละเรื่องออกมา ไม่ว่าจะเป็นนิทานพันดาว แค่เพื่อนกับเพื่อน เพียงแค่นายคนเดียว แล้วแต่ดาว ค่าอีคริปแฟนผมเป็นประธานนักเรียน ชอกระเชยคู่กัน A Best and a Baby with Vice Versa รักสลับโลกเป็นต้น นำแสดงโดยโอมภวัตจิตสว่างดี ณนนท์กรพัฒน์เกิดพันธ์ เอิร์ธพีรพัฒน์วัฒนเศรษฐสิริ มิกสหภาพวงราช ปอนนราวิทย์เลิศรัตนโกสุมภูวินภูวินตั้งศักยืน จุงอาเชนไอดิน ดังณัฐชัยบุญประเสริฐ เฟิร์ส คณพันธ์ปุยตระกูล ข้าวตังธนวัฒน์รัตนกิจไพศาล จิมมี่จิตรพล โพธิวิหก ซีทวินันท์อนุกูลประเสริฐ ฟอสจิรัชพงศ์ศรีแสง ปลุกกสิเดชปลูกผล เจมีไนน์นรวิทย์ทิติเจริญรัก และโฟร์ณัฐวรรณจิโรติกุล และเรื่องที่ เก้า ยี่สิบสามจุดห้า องศาที่โลกเอียง นอกจากนี้ยังมีการเปิดตัวซีรีส์แนวยูริ หรือ Girls Love เรื่องแรกของ GMMTV อย่าง ยี่สิบสามจุดห้า องศาที่โลกเอียง ได้สองสาวเลิฟ พัฒนิตประกบคู่มิวพรรษา รับบทนำของเรื่องนี้ หลังเคยเจอกันมาแล้วในซีรีส์แค่เพื่อนกับเพื่อน นำแสดงโดยมิวพรรษาวอสเบียน เลิฟพัฒนิตลิมปติยากร เจมีไนน์นรวิทย์ทิติเจริญรัก และโฟร์ณัฐวรรณจิโรติกุล ซึ่งตอนนี้เราก็ต้องรอดูซีรีส์เก่าๆของค่าย GMMTV ของปีที่ผ่านมาดูให้หมดก่อนนะครับ ซึ่งก็ยังเหลืออีกตั้งหลายเรื่อง แล้วเรื่องใหม่ๆที่จะ on air ในปีต่อไป เราก็มาดูรายละเอียดกันเป็นเรื่องๆไปว่าทาง Official จะประกาศว่าจะลงฉายเมื่อไหร่ เรามาติดตามพร้อมๆกันกับโมโม่หมูแดงคุงนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์ติชม ให้กำลังใจ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่ๆ ที่จะเอามาลงต่อไปนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ